ค่ะนี่ก็เดินขึ้นนะคะ
นี้ เขาเลยบอกว่าให้เอาสุดมือให้เอาสุดมือนะ
แบบนี้บอก
อย่างนี้ไง
แม่
แต่ใจเย็นไม่
สวย
<laughs>
บางคนทำถุงเนี้ยมันไม่สวยไงหัว
เห็นอยู่ว่าใจเย็น
อืม
หัวมันไม่สวย
แบบนี้นะ
ไม่นี่ละ
ดูอยู่ตลอดนะจ๊ะ
ท่านี้ละมน
หนูเป็นคนใจเย็น
ท่านี้ละไอ้นั่น
ถึง
นะคะ
นี้บอก
ไม่ได้กดคอมเมนต์มาก
ถูกแล้วค่ะย่า
เพราะว่าโทรศัพท์หนูกดไม่ได้
สุดแล้วเนาะมันต้องสุดเนาะ
จ้า ต้องสุด
โทรศัพท์หนูมันอะไรอ่ะ
เห็นเฮาสุดก็งามแล้วนี่
มัน
เออนั่นแหละเพราะว่าย่าเค
แล้วก็หึงมานี่
ยแม่พีล้ำ
สาธารณะ
แล้วก็มาโลก
แม่พีรำ
กดไปแล้ว
ทีละ
แล้วทีนี้
ไม่มีใครเห็น
ที
แม่พีเรา
หนู
นกนะ
จะทำแบบนี้ทำแบบนี้แหละนะและแบบนี้แหละนะเขาเลยบอกว่าต้องทำให้สุดมือนะย่าก็เลยทำให้สุดแล้ว
จ้า
อันนี้ก็งามตั้งวงไปสุดมือเลยนะ
ทีนี้ เออ ฮะ
ตั้งวงไปสุดมือเลย
เออนั่นแหละ
ลำวงก็อยู่เหนือคิ้วก็
โอ้ย
แต่ว่าเฮาเอามาแบบนี้
พอดี เหนือคิ้วพอดี
ไม่ใช่เด้อไม่เอาหมากแดงรู้ป่าว่าหนูเตรียมนู่นเตรียมผลไม้ขึ้นรถ
ฮะ
ถุงหมากกันถุงหมากไอ้ต้นสีแดง
อ๋อเขาไม่เป็นใจ
ต้องส่งอย่างเดียวแล้วทีนี้ ต้นหมากแดงนั่น
ต้นอะไรนะต้น
ต้องใช้อันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใกล้จะถึงวันบวงสรวงเข้าทุกวันทุกวันแล้วนะคะ
เอาเก็บ
ค่ะเสร็จไป
ว่าเป็นหมากแดง
ทีละเล็กทีละอย่างแล้วนะคะ
กำลัง ชาร์จแบตเตอรี่หมด
นี่นะคะ
รอให้แบตเตอรี่เข้านี้
โอ้สมองหลมผูกที่ดิน
อืม
รอใครนี่
รอ
รออีกค่ะนี่
เอสล็อกเค้กค่ะ
วันเกิดใครเอ่ย
ที่ทางฮ่องกงค่ะ
อ๋อ
อืม
คุณดาบอก โอ้ยวางอยู่เนาะ
หมุนออกจ้ะย่า นั่นแหละ ย่าอย่าหมุนค่ะนั่นแหละ จ้า
มันละหลงตลอด
ใช่
อืม
ลงสาว
เดี๋ยวหนูก็จะหาหนูเลยดีว่าหนูหายไปไหน โชเฟอร์
ประดับประดานะคะ ก็ทำประดับประดากันนะคะ
สักครั้งหนึ่งนะคะมาไหว้องค์ปู่นะคะสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะนะคะ
ค่ะ
จ้ะ หรือว่าท่านใดไม่สะดวกมาจริงๆก็ไม่เป็นไรค่ะนะ
อยู่ด้านนี้ก็มัดธูปนะคะ ยายผาก็ยังมัดย่าพายังมัดธูปอยู่
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยว
ย่าหนิงมาเด้อ
โอ้
จ้ะย่าหนิงด้านบนเลยค่ะมีที่ว่าง
โอเค
จ้ะช่วยกัน เราก็อยู่กันอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้หลับได้นอนค่ะนะคะจ้ะ เราไม่ต้องห่วงนะคะอาบน้ำตอนไหนก็ได้ค่ะนะคะ <laughs> ตอนนี้ย่าหนิงมาเพิ่มอีกแล้วนะคะจ้ะคุณ QW สวัสดีจ้า พี่กนพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอ้าวทักทายใช่ไหมคะจ้ะไว้ถูกหอวยอจะเอาทุเรียนไปฝากครับอู้จริงบอกโอ้โห น้องน้ำมนต์ชอบมากเลยค่ะนะคะทุเรียน นะน้องน้ำมนต์นะคะจ้ะเพิ่นชอบกินทุเรียนคุณลุงเพิ่นก็ชอบกินทุเรียนเด้อ FC นะคะ ก็ถ้าคุณลุงปลูกทุเรียนตรงนี้สัก เขาเรียกว่า10 ต้นนี่โหแจ๋วเลยนะ <laughs> นะคะ
ย่าไปบอกเขาจะออกไปมาสาดนะ
พี่เจมส์สวัสดีค่ะคุณเจมส์
ขอไฟนะคะ เต้นผุดกับขอไฟเนาะเตียนบุญกับขอไฟค่ะ
เว็บนะคะคุณเจมส์เว็บ
อาซันบอเลีย
ปานว่าสิมาเฮ็ดให้
ค่ะ พลังอมตะโอ้แสดงว่าเป็นพลังที่มีอมตะ
ขอไฟ กับใครแล้ว
ตลอดไปนะคะ
โอ้ย
อ้าวก็บ่จักแล้ว
อืม
เอาความหมดร้านเลยนะ
ขอไฟกับ ใครจะใคร
ใกล้วันงานแล้วนะคะใกล้วันงานแล้ว ก็องค์ปู่ก็ รอนะเราก็รอสิ่งนี้มานานแล้ว ถึงวาระแล้วนะคะ ที่องค์ปู่จะได้เขาเรียกว่าทำการ
เอาไฟมาให้หนูหน่อยเด้อ
บวงสรวงนะคะ
อันนี้
จ้ะ
เอาอันนี้มาหลอดนึงแล้วก็อันนั้นไปหลอดนึง
ทำพิธีอย่างเป็นทางการนะคะ
น่าจะเซา
วางบ่ายโมง
ตัวเลี่ยงซอยฉันแล้ว
ค่ะผู้คนอยู่สวน
อืม
ช่วงนี้ก็
เมื่อวานมาพอดีค่อยไป
มืดๆอยู่นะคะเพราะว่ายังไม่ได้มีการติดไฟนะคะ
เมื่อวันที่
คุณ GHD ขอบคุณค่ะ
3 4ที่ 5 ที่แล้วเนาะ
พี่กานพรสวัสดีปีใหม่ค่ะน้องแอนขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคนสวยสาธุ
เมื่อพอดี
จ้ะขอบคุณพี่กานพรมากๆนะคะพรใดที่ท่านให้กับเราขอให้จงกลับคืนไปในสู่ครอบครัวของ
ลืมเอายาความดันมาพอ เมื่อกินแล้วยาความดันแล้วก็พอดีแต่งงานหลานเราเนาะ
ท่านด้วยเถิดนะคะ คุณพานะคะคุณพา
ที่เราก็มีมือเราคือขอเพื่อไป
คุณแมวจอมโซนนะฟุกกับฟักสวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะ พอดีเจ้ามือเบียร์มือ
พี่พาประภาสวัสดีค่ะยามเย็น
แล้วก็มานั่ง
สวัสดีค่ะอากาศเย็นนะคะวันนี้อากาศเย็น
เรามาส่งเราละมามือลงทาน
แต่ถ้าบางคนก็จะชอบอากาศแบบนี้นะคะเย็นสบายๆ
ทานละมาเพิ่นเอาของมาตำหลัง ไปมาก้อน
อ๋อนะคะจ้ะ
เอ็ดลงทาน
อาบน้ำก็ไม่ต้องหนาวมากอะนะคะไอแดนไม่เคยอาบน้ำอุ่นนะไอแดนอาบน้ำแบบนี้เลยนะคะ
น้ำลงทานก๋วยเตี๋ยวลงทาน มะกะบกโคมะกะบก
จ้ะอาบน้ำธรรมดาเลยนะคะ
จ้า
ตอนแรกก็เทลงขาก่อนนะคะพอเทลงขาเสร็จแล้วก็
โอเคไหม
รู้สึกว่ามันเย็นใช่ไหม
ได้ไหม
พอมันเย็นปุ๊บเราก็รู้เลยว่าอุณหภูมิมันอยู่ที่ประมาณกี่องศา
เธอขยับเอานะถ้าเธอเข้ามาตรงไหนเธอขยับเอา
นะคะพออาบเสร็จตัวเราก็จะอุ่นนะคะตัวเราจะอุ่นทีม
นี่นะ
อาบไปตะเฮินแล้วก็แล้วแล้ว
จีบผ้าก็ยังจีบผ้าต่อไปนะคะจากนี่ค่ะน่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะทีมจีบผ้า
ตื่นเต้นเนาะแอนเนาะ
จ้าตื่นเต้นค่ะ
ถึงใกล้จะถึงวันแล้วก็ตื่นเต้น
ถึงมัน ไม่ตื่นเต้นว่าตัวเองจะแต่งตัวยังไงดีให้มันสวย
<laughs> โอ้ยเหมือนกันเลย
ผมก็ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
นี่แอน ย่าไปซื้อรองเท้ามาด้วย
ฮะ โอ้ย่าหนิงไปซื้อรองเท้ามาเรายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ย
รองเท้า ส้นสู ง
อู้ใส่ส้นสูงป๊าด
โอ้
คุณโรสสวัสดีจ้า
ยก่อนไปซื้อรองเท้าส้นสูงมาเลยเด้อ
คุณสุดใจสวัสดีค่ะ คุณทองสวัสดีคุณจตุพล้แอนยังไม่ได้ไปซื้ออะไรกับเขาเลยแม้กระทั่งผม
โอ เอามาใส่เอามาใส่ เอามาใส่กับกระโปรงที่แจกน่ะไม่มีรองเท้าใส่
ยังไม่มีเวลาไปทำเลยเนี่ย จ้า โอ
โอ้ย้ก็ไปเอามาแล้ว
ยทำยังไงจะได้ใส่รองเท้าสวยๆกับเขานี่ ป๊าด
270 บาทคูณแพงเถอะเด้อ
นี่ก่อน
นะ
แต่แม่
ย่าพากลับบ้านมืดจังพี่ปทุมทองแฟมิลี่สวัสดีจ้านะคะ
ก้อนไม่ได้ไปก้อนไม่ได้ ขึ้นไลน์แล้วเหรอ
จากขึ้นไลน์แล้วค่ะ6 โมงแล้วนั่นน่ะ
เหรอโอ้ยอยากอ่ะลืม
คุณแสงจันทร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไลน์ก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
นะคะ
เฮ้ยเขายังเด็กอันนั้นอยู่ละอ่อนก็ได้
จ้าคุณ
คำแล้ว
MUK
นี่นะลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ยิงอะไรกัน
ที่จริงก็อยากให้พาให้ย่าพานอนที่นี่แหละนะคะแต่ว่าย่าก็คงจะกลับไปหาปู่เนาะ
โอ้ยก็ไม่นอนเลยเนาะมันหนาว
จ้า
ยังบ่ขับอันยังบ่ครบสุดอยู่
เนาะ
ยังไม่ครบชุด
มาใหม่มาใหม่
นั่นแหละใกล้ๆซ้ำนี้เนาะ
จ้า ไม่มียุงเหรอคะเอสเอ็นคุณย่ามียุงไหม
บ่มียุง
บ่มียุงค่ะ
ก็มีอยู่
มันหนาวเนาะ
ย่ามากับใครคะย่ามากับป้าออนค่ะ พี่ปณิดาสวัสดีค่ะพี่พรพิษสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ป้าออนเอารถ สามล้อตุ๊กๆมาค่ะนะคะจ้ะย่าก็นั่งข้างหลังชิวๆเลย <laughs> ผู้เดียว <laughs> คุณสิทธิพงศ์สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> คุณมาลีสวัสดีค่ะคุณมาลัยคุณมาลัยใช่ไหมคะ
ไปดูคลิปไปดูโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวมามัด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่โอเคสวัสดีค่ะหัวใจพลังบวกค่ะขอบคุณมากค่ะ นะคะทีมจีบผ้านะคะนั่นคือทีมจีบผ้า
อืม
นี่นะคะก็ยังจีบผ้าอยู่เด้อ
นี่นะคะ ทางนู้นทางฝ่ายนู้นก็ลำนะคะ
ฝ่ายทางด้านนี้ก็จะจีบผ้าเป็น
นี่ก็จะช่วยกันมัดธูปนะคะ
ใส่เป็นสีขาวนะคะ
พอดีย่ามานะก็ช่วยกันมัดธูปนะคะ
นะเป็นสีขาวเนาะนะคะเอาย่ารำเสร็จแล้วบอก
อ้าวค่ะ
ยังไม่ลำเลย
คุณสุภัฒน์น้องแอนขอ
นะคะ
กำลังมา
ดูรอบหน่อยค่ะสวยมากนะคะ
ตอนนี้ก็จะรอดูลำด้วยนะคะ
ตอนนี้มันมืดแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็
มันมืดแล้วเด้อเพราะว่าไฟไม่ค่อยมีค่ะ
ไม่มัดธูปอีกนะคะรอลำก่อน
จะดูไม่ค่อย
นะคะ
นี่ค่ะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ รอลำก่อนนะคะรอลำอีกนะคะ
พอดี
คลิปนี้ก็ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห ท้องฟ้าสวยจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ บรรยากาศตอนค่ำนะคะ ขณะนี้บรรยากาศตอนค่ำนะคะ โอ้ยเดี๋ยวย่าจะไปใส่ นู้นก่อน สวัสดีจ้า เดินสวนกัน เดินชม เดินชมสวัสดีจ้า เดินชมก่อน เดินชมบรรยากาศตอนตะวันกำลังจะลับ สวัสดี <laughs>
โอ้ย่านี่ไม่ได้แล้ว
ไปก่อนนะ โชว์
มันสูง
ให้บอสเป็นคนทำ
อ๋อได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
อันไหนครับผ้าตรงนี้บอก
เนี่ยทำงานเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยไว้
แค่ทำให้เป็นตัวอย่างก็ทำได้แล้วค่ะ
ก็คิดว่ามันจะพอนะโอเค
เดี๋ยวกูเบิร์สกลู เอามาแกะ เอาขาวเหลืองบอกอันนี้10 ชิ้น
ไปแล้วไป
ขาว อ่ะแกะดูสิ
โอ้ผ้ามันจะเปื้อน
ผ้าสวนหรือผ้าตาดนะ ไม่สีเหลืองของเธอที่จะเอาเหลืองนี้มาให้ พ่อป่ะล่ะ
ต้องเอาเสือมาปูอีกเนาะ
มา เดี๋ยวปูไหม มา
ไม่เป็นไรถือเอา
มาเอาตะปูมา
พี่จะเอาสีขาวไปนะ
ปูไหมค่อย
ที่เขาได้เป็นชิ้นเป็นชิ้น
มาไหม
บอเขาก็คือเห็นว่าเป็นพับมันเป็นพับเหรอ
เอาไว้ไปต้องไปก้อนห้อง
มันเป็นพับมันเป็นผืน
ฮะ
โอ
มันมีเดินกวางๆบ่นี่
้
ลำบอก
จ้าเดี๋ยว
อ่ะยาถือ
มา
ได้อยู่ เออไป
ให้ย่านิ้งถือย่านิ้งสูง
น้องมนต์
มันมีเดินกวางๆบ่เข้าไปเฮ็ดมันเป็นมวนมันจะเห็นไงเพราะว่าไล่ของหนูมันตัด
เที่ยงคืน โอ้
เอาเด้อเด้อเด้อ
ยตาม
นี่แค่นี้
นี่ค่ะ
ใช่ตัวนั้นมันสั้นนะจ๊ะ
พอมีอยู่มันสั้นนะ
อีกชั้นหนึ่งไม่ใช่หรอ
หามา
นี่ดิ นี่ดิอันนี้เอากะนี่ดิ
ฮะ
สั่นตัวนี้ โอ้ ตายจะปัญหาเนาะ
อย่าง
อันนี้มันหลอดนอก นี่ไงยาว
ไม่ใช่
นี่ไง ที่กลับไปตียูใส่กันเอา ไปแต่งเอาให้ไปมันหย่อนใส่กันซื้อเพราะมันจะมีแต่ปูเค็มอยู่แล้วว่าเป็นบ่
ผ่ามันบ่พอ
เรือลายอยู่บ่สั่น
บ่ผ่ามันบ่หนาบ่กว้างพ่อเข้าใจบ่ ผ่ามันหนาแค่นี้
เหรอ เอาลอง
มาบ่รู้ละนุ ต้องไปเฮ็ดเต้นเขาบ่ได้อันนี้อย่าพึ่งอันนี้มันบ่เป็นของฉันเขาไปเฮ็ดเต้นมันแล้ว เขาเอาเต้นเลย อันนี้จังมาอันนี้
ฉันบ่เห็นคือ
อ๋อ
ต้องพ่อบอกว่าเห็นไปกับพางมาแป้งได้สิออกคุณว่า ลูกผ้าเดียวกันอยู่ลูก
ถ้าอันเดียวกันอยู่แต่ว่าหน้ามันไม่เท่ากัน
มันไม่สูง
อันเดียวกัน มีพี่ตีสิ่งนี้เราตีตะปูเสร็จเลย
อ๋อเป็นผ่า
แต่ว่าอันนี้เขาจะเย็บอันนี้เขาจะยังไม่ให้ละเอียด
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือแต่ด้านหน้านะคะ
นี่ใส่ละผู้มีไฟฉันนะนะ
นี่ดอกไม้นะคะ เหลือแต่ด้านหน้านะคะตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จไปตาม ทีละอย่างนะคะ ต่อไปนี้ก็จะมีการล่ำนะคะ ลำของน้องมนนะคะ
เรากลัวที่มันเต็มเรารีบมาก่อน
คุยกับใคร นั่นน้องไม่เดียเขาเอาเข้าไปแล้วนี่ในบ้าน
เธอจะอยู่ท้าย
ดอกไม้ดอกบัวช่วยกันพับเด้อ นั่นแหละ ดอกไม้
ถ้าจะนอนกับเราของมันเต็ม มีแต่เรานอน
บอกว่าจะไปนอนบ้านย่าชีนี่
ของที่พี่จะกินเต็ม
การที่แล้วนอนกันหมดนี่
ทั้งเสื้อทั้งอะไรเต็มเลย
เอา
ก็โอเคแล้วนะคะ
หนูจะเอา
มีที่ลงแล้วนะคะ
เออหนูจะเอา
ย่า
เอาไปไว้ทาน
เบอร์เอเลยเบอร์เอเลย
ไหว้ก็คือไหว้
นี่บนหมองมนเอเลยอ่ะ
กล้วยเล็บมือ
แล้วก็
ไปละเมเขายัง
ย่าแล้วมันเอ็ดไม่เป็น
หนูพ่อขอไปแม่หน่อยอยาก
เอ็ดเถอะ
แล้วก็
จ้านั่นแหละ
ทำไม่ปะย่าไม่ต้องทำห่างทำใกล้ๆก็ได้
โอ้ย่าเพิ่นเอ็ดไม่เป็นเอ็ดไม่เป็นนี่แหละหลงตลอด
เออวันนั้นละหมุน
ออก
นี่นี่บ่
ใช่
หมุนแบบนี้นะ
ม้วนออก
ไหนเขาร่ำตรงไหนดิ
นี่แหละลำตรงนี้แหละค่ะแม่
นี่ไม่ครบเหรอวะครบแล้ว
หนูเห็นใน
แล้วถ้า
วิดีโอ
ครบสียังไม่มาเลยค่ะมุน
ไปเอาเค้กอยู่
แม่ขออนุญาต
เมน
ไปไปไป
บันนี้ท่านี่บันนี้เดี๋ยวท่านี่บันท่านี่เอาเสมอคิ้วเนี่ยสีงามท่าโบกน่ะท่าโบกแมนขัดสูงไปบ่งาม
ที่ร้านขยะ
เอาทานี่บ่
เอาจ้าเอาทาโบกเสมอคิ้ว
เอาเพลงตาบอก
จ้าเอาเสมอคิ้ว
นั่นแล้วจะเอากระปิด
บันนี้ท่ากลางปีกอะจังซี่
มันสุกเยอะมันก็แจก
เอาซ้ำนี้บ่
จ้าจังซี่จะงาม
ขากลางปีซองซีบ่
แมนนั่นละนั่นละ
เอากระดาษจุดมาปิด
เอาเพียงไรเพียงไรจะงาม
เอาเพลงอะไร
ร่ำตรงนี้เลยหน้าปู่เลยใช่ไหม
จ้ะ
เพียงไรเฮาจะงามค่ะกลางปีก
ฟังดิ
ขาทางหน้า
เพียงไรเนี้ย
ท่านี้ก็ยังจำไม่ได้แล้ว
บรรยากาศนะคะ ใช่สวยมากเลย วันนี้ก็ท้องฟ้าก็สวยด้วยนะคะ ทางนี้เดือนนะคะ นี่ค่ะ